Good morning สวัสดีตอนเช้านักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามทุกๆคนนะครับเนาะวันนี้ก็มาพบกับครูโออีกครั้งครับเนาะในวิชาภาษาอังกฤษอ่าวันนี้เรามาเจอกันในตอนที่ห้าแล้วเนาะเรื่องของการเทียบพยัญชนะกับสระเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าตัว O เนาะตัว O พิมพ์ใหญ่ตัว O พิมพ์เล็ก แทนสระอะไรในภาษาอังกฤษเอ่ยใครยังพอจำได้ไหมเอ่ยเนาะ อ่าสระ ตัว O เนาะตัว O พิมพ์ใหญ่ตัว O พิมพ์เล็กเนาะแทนสระอและสระโอเนาะในภาษาอังกฤษ อ่า กรณีที่มีตัวสะกดเนาะ อ่าก็จะเป็นสระอเนาะกรณีไม่มีตัวสะกดก็จะเป็นสระโออย่างเช่น ตัว O ตามด้วยตัวสะกดตัว N เนาะ ตัว N แทนนอหนูเนาะตัว O เป็นสระอกับอ่าน o นอ on O N เลยอ่านว่า on เนาะทีนี้กรณีไม่มีตัวสะกดก็จะเป็นสระโอเนาะอย่างเช่น N O เนาะก็จะอ่านว่า no o no หรือ N O ก็จะอ่านว่า no เนาะอ่า ทีนี้เราเรียนรู้สระไปแล้วเนาะ A E I O เนาะทีนี้สิ่งสำคัญเลยก็เราก็ต้องจำพยัญชนะในภาษาอังกฤษให้ได้เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว B เนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอ่านตัวนี้เนาะเขียนตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอ่านว่า B เนาะแทนบอใบไม้เนาะใครไม่ได้เขียนในหน้าแรกหน้านี้ก็ให้เขียนไปเนาะเราจะจำได้เนาะต่อไปตัว C C พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนาะอ่านว่า C แทนคอควายเนาะ D D เล็กเนาะอ่าตัว D เราอ่านว่า D ก็เป็นดอเด็กอ่าต่อไป F พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์เล็ก F แทน for fun เนาะเราอ่านว่า F ก็แทน for fun เนาะ ต่อไปตัว G เนาะ G พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตัว G ก็แทนกอไก่เนาะ ตัว H ก็แทนตัวฮอนกฮูก ตัว J ก็แทนจอจานตัว K ก็แทนตัวคอควายตัว L ก็แทนตัวลอลิง ตัว M ก็แทนมอม้าเนาะ N ตัว N แทนนอหนู ตัว P แทนพอพาน ตัว R แทนตัวรอเรือตัว S แทนซอเสือ ตัว T แทนตัวทอทหารเนาะอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเนาะ ทีนี้เราจะมาดูในแบบฝึกหัดของเราในส่วนของตัว O เนาะตัว O เสียงของตัว O เนี่ยเป็นสระอเนาะเรามาดูตัวแรก อ่าตัวแรกเนาะตัว O แทนสระอ นี่คือตัว B แทนบอใบไม้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นตัว O B ตัว O บอกบอใบไม้ก็เป็น O บอ อบ ตัว O B ก็อ่านว่า อบ เนาะทีนี้เรามาดูตัวนี้เนาะตัว O แทนสระอ ตัว G แทนกอไก่ตัว O บวก G ก็ได้ตัว ตัว O บวกตัว G ก็ได้ตัว O G เนาะ ทีนี้ O G จะอ่านว่ายังไงตัว O G ก็อ่านว่า อก ก็เป็น ออกเนาะ O G ก็อ่านว่าออกเนาะ อกออกอ่าทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเนาะ ตัว O บวกตัว P ก็ได้ตัว ตัว O กับตัว ตัว O กับตัว P เนาะทีนี้ตัว O แทนสระ อเนาะบวกกับตัว P เป็น พอพาน O P ก็จะอ่านว่า op เนาะ op เนาะอ่า ต่อไป ตัว O บวกตัว T ได้ตัว O T เนาะตัว O นะแทนสระ อตัว T แทนตัว ทอทหารเนาะ ตัว O T ก็อ่านว่า ot เนาะ อท ot เนาะ ต่อไปตัวนี้จะยากหน่อยเนาะ ตัว อ่ะตัวนี้ได้ตัว O บวกกับตัว C K เนาะ ก็ได้เท่ากับ เท่ากับตัว O C K เนาะ ทีนี้ตัว O แทนสระ อ ตัว C แทนตัว คอควายเนาะตัวตัว K ก็แทนตัวคอควายเหมือนกันเนาะตัวนี้ก็ อ่านเป็น ออก ออกนี้เนาะเสียงมันจะหนักหน่อยออก เนาะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีเนาะ O B op O G op O P op O T ot O C K ock เนาะอ่าทีนี้เรามาดูเสียง op เนาะเสียง O B หรือเสียง op เนาะ เราลองมาอ่านตามเนาะ B บวก O B ได้ B O B เนาะ บอ บ บ๊อบเนาะ บอบบ๊อบนะตัว B O B อ่านว่าบ๊อบบ๊อบก็คือผมบ๊อบเนาะ อ่าต่อไปตัว S บวกตัว O B ก็ได้ตัว S O B เนาะ สอบ sob เนาะตัวนี้ก็อ่านว่า sob S O B อ่านว่า sob เนาะ sob แปลว่าสะอึกสะอื้นเนาะอ่าเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ลองร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยเนาะ ต่อไปตัว R O B เนาะรวมกันได้ตัว R O B เนาะตัว R แทนตัวรอเรือ O B เนาะตัว O แทนสระอตัว B แทนบอไม้เนาะ ตัวนี้ก็อ่าน R O B ก็อ่านว่า รอบ หรือรออบรอบเนาะ รอบแปลว่าปล้นเนาะปล้นเนี่ยตัวนี้โจรไปปล้นธนาคารเนาะ อ่ะ ต่อไปตัวนี้เนาะตัว C แทนคอควายตัว O แทน สระอตัว B แทน บอใบไม้เนาะหรือว่า O B แทนเสียงออบเนาะเป็นคออบคอบ C O B คอบแปลว่าสั่งข้าวโพดเนาะ ต่อไปเรามาดูตัว J บวก O B เนาะก็ได้ J O B job เนาะ J แทนจอจานเนาะ O B แทน ob J O B job เนาะ J O B อ่านว่า job job แปลว่างานเนาะงานเนาะเนี่ยงานต่างๆเนาะอ่ะ ทีนี้ตรงนี้เขาก็ให้หนูใส่เนาะ ใส่ตามที่เราแอบไปเมื่อกี้เนาะตัว B แทนใบไม้เนาะตัว O B อ่านว่า O B ob B O B O B ก็อ่านว่า bob แปลว่าผมบ๊อบเนาะอ่า ต่อไป S O B เนาะอ่า อ่าตัว S แทนตัว สอเสือเนาะตัว S แทนตัวสอเสือตัวนี้ก็อ่านว่า สอสออบซอบเนาะซอบแปลว่าสะอึกสะอื้นเนาะอันนี้ไปดูจากข้างบนได้เนาะ อ่ะทีนี้ตัวรอเรือเนาะตัว R เป็นรอเรือตัว O B เป็น อสระอเนาะกับบอใบไม้ออบ รออบรอบ รอบแปลว่าป้นเนาะอ่า R O B อ่านว่ารอบ เนาะ R O B รอบแปลว่า ปล้นเนาะอ่าต่อไป ตัวนี้เนาะตัว J แทน จอจานอ่า ตัวนี้ขาดตัว O กับตัว B ไปเนาะ ตัว O B ก็แทน อ่าตัว อ บออบเนาะ job เนาะตัวนี้ก็จะได้ job เนาะ job อ่า job แปลว่างานเนาะอ่าตัวนี้หนูก็เขียน ตัวนี้ก็ได้ตัว J O B เนาะ job แปลว่างานเนาะตัวนี้แปลว่างาน อ่า เนาะต่อไปตัวนี้ตัว C เนาะ อ่า ตัว C แทน คอควายเนาะ ตัว ออฟก็คือขาดตัว O B ไปเนาะอ่ะตัวนี้จะได้ตัว C O B คอบ อ่ะคอบเนาะตัวนี้จะอ่านว่าคอบ C O B อ่านว่าคอบ คอบแปลว่าสั่งข้าวโพดเนาะ อ่าสั่ง ข้าวโพด อ่า อ่ะต่อไปเนาะเราจะไปดูในส่วนของ O G เสียงของ O G เนาะตัว O แทนสระอตัว G แทนกอไก่เนาะตัวนี้เป็นเสียงออกเนาะ ตัว J แทนจอจานเนาะ J O G อ่านว่า jog เนาะ jog ก็คือวิ่ง jogging อะเนาะ อ่าต่อไปตัวนี้เราคุ้นเคยดีเนาะตัว D เป็นดอเด็ก O G เป็นเสียงออกเนาะ ตัว D O G อ่านว่า dog เนาะ D O G dog อ่ะ ต่อไปตัว F แทน for fun O G ก็เป็นออกเนาะ for o ก็ fog F O G อ่านว่า fog เนาะ fog แปลว่าควันเนาะอ่าแปลว่าควัน ต่อไปมาดูตัวนี้มีตัว H บวกกับ O G เนาะตัว H ได้ฮอนกฮูกเนาะ ตัว O แทนสระอตัว G แทนกอไก่เนาะ ตัว H O G อ่านว่า hog hog เนาะ hog แปลว่าหมูป่าเนาะ ต่อไปตัว L บวก O G ได้ตัว L O G เนาะตัว L แทนลอลิงตัว O แทนสระอตัว G แทนกอไก่เนาะ L O G อ่านว่า log log แปลว่าท่อนซุงเนาะ ต่อไปตัวนี้เนาะ มีตัว F กับตัว R เหมือนคำควบกล้ำเนาะบวกกับตัว O G F R ก็เป็นตัว for fun รอเรือ ตัว O G ก็เป็นเสียงออกเนาะ F O R G อ่านว่า frog F O R G อ่านว่า frog แปลว่ากบนั่นเองเนาะ อ่าตรงนี้เขาก็ให้เรา อ่าเติมเนาะอย่างตัวอย่าง J ก็เป็นจอจาน O G ก็เป็นเสียงออกเนาะ J O G อ่านว่า jog เนาะ J O G jog อ่าต่อไป ตัวนี้ก็จะได้ D O G อ่านว่า dog เนาะ D O G อ่านว่า dog ต่อไป L O G ก็ได้ตัว L ตัวนี้หนูก็ใส่ภาษาอังกฤษเนาะเหมือนข้างบนเหมือนตัวอย่าง L O G อ่านว่า log เนาะทีนี้เราก็ใส่ภาษาไทยเข้าไปเนาะ log log แปลว่าท่อนซุงอ่าต่อไปตัวนี้เนาะตัวนี้ได้ หนูก็ตรงฝั่งนี้ไปเติมภาษาอังกฤษเนาะเป็น F O G เนาะตัวนี้ขาดอะไรไปเนาะขาดตัว ออกเนาะอ่า อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น F O G ก็จะอ่านว่า fog เนาะ fog แปลว่าควันเนาะต่อไปตัวนี้ขาดตัว O กับตัว G เนาะ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ตัว F R O G เนาะอ่าตัว F กับตัว R เนาะตัว F แทนฟอฟันตัว R แทนรอเรือตัวนี้ขาด ภาษาไทยเนาะว่า ออก เนาะ ฟอรออกก็อ่านว่า frog เนาะ ก็เป็น ฟอรออ ก frog เนาะ frog ก็แปลว่ากบเนาะอ่าต่อไปมาดูตัวนี้ตัวนี้ก็ขาดภาษาอังกฤษไปขาดตัว O กับตัว G รวมกันได้เป็น H O G เนาะอ่าตัว H แทนตัวอะไรเอ่ย ตัว H แทนตัวหอนก ฮูก ตัว O G แทน ออกเนาะฮออก หายไปแล้วเราเขียนก็เป็น hog hog แปลว่าหมูป่าเนาะอ่า ทีนี้เราจะไปดูต่อนะไปดูต่อในส่วนของ O P sound เนาะหรือว่าเสียง O P เนาะ O P เนาะตัว O ก็เป็นสระอเนาะ ตัว P ก็เป็นพอพานเนาะตัว C เป็นคอควายเนาะเห็นไหมตัว C เป็นคอควายตัว O เป็นสระอตัว P เป็นพอพานเนาะ C O P ก็อ่านว่า cop cop แปลว่าตำรวจเนาะอ่าต่อไป ตัวมีตัว T บวก O P เนาะตัว T เป็นทอทหารเนาะตัว O ก็เป็นสระอตัว P เป็นพอพานก็ก็อ่านว่าทอพอ top T O P อ่านว่า top แปลว่าลูกข่างเนาะ อ่ะต่อไปตัว S H เนาะ S H แทนชอช้างเนาะ ตัว O แทนสระอตัว P แทนพอพานเนาะ S H O P ก็อ่านว่า shop ชอพอ shop แปลว่าร้านค้าเนาะ shop อ่าต่อไป ตัวมีตัว H เนาะแทนตัวฮอนกฮูกบวกตัว O P ก็คือเสียง op ฮอพอ hop hop มีตัว H O P hop แปลว่ากระต่ายเนาะอย่าลืมออกเสียงตามนะต่อไปตัว M บวก O P เนาะก็ได้มอพอ mop M O P mop ไม้ถูพื้นเนาะอ่า ต่อไปตรงนี้เขาให้เราเติมเนาะ อ่าตัวนี้ C O P เนาะ C บวก O P ก็ได้ตัว C O P เนาะตัว C แทนคอควายตัว O P แทนเสียง op C O P อ่านว่าคออพอ cop แปลว่าตำรวจเนาะต่อไปตรงข้อที่สองเนาะตัว T ก็เป็นทอทหารเนาะบวก O P ก็เป็นเสียง op T O P ก็ได้ เนาะ เป็นเสียง top เนาะนี่ก็ใส่ทออพอ top top แปลว่าลูกคางเนาะ cop แปลว่าตำรวจเนาะ ต่อไป ตัว H เป็นตัว หอนกฮูก O P เป็นเสียง op เนาะ อ่า H O P ก็ได้ตัวรวมกันเนาะ H บวก O P ก็ได้ H O P hop เนาะคำอ่านเนาะก็เป็นหออพอ hop hop แปลว่ากระโดดเนาะ ต่อไป M บวก O P ก็ได้ตัว M O P เนาะอ่าทีนี้มอมาตัว M แทนมอมาตัว O P แทน อ่า op อยู่แล้วเนาะอ่าตัว M O P ก็อ่านว่ามอพ mop แปลว่าไม้ถูพื้นเนาะ ต่อไปตัว S H เป็นพยัญชนะผสมเนาะเท่ากับชอช้างในภาษาไทยเนาะ อ่ายังขาดตัวภาษาอังกฤษไป O P เนาะตัว O P เป็นเสียง op เนาะ อพอ op ชอ อพอ ก็อ่านว่า shop เพราะฉะนั้นตัว S H O P อ่านว่า shop shop แปลว่าร้านเนาะ อ่าทีนี้ มาในส่วนของ O T เสียงของ O T เนาะตัว O ก็เป็นสระอเนาะตัว T เป็นทอทหารเนาะตัว P เป็นพอพานเนาะ พออท pot P O T อ่านว่า pot pot แปลว่าหม้อเนาะ ต่อไปตัว D O T เนาะตัว D ก็เป็นดอเด็ก ตัว O ก็เป็นสระอตัว T เป็นทอทหารเนาะก็อ่านว่า ดออท dot dot D O T อ่านว่า dot dot แปลว่าจุดเนาะแปลว่าจุดอ่าต่อไป C แทนคอควายตัว O แทนสระอตัว T แทนทอทหารเนาะ C O T อ่านว่า cot cot เนาะแปลว่าเตียงเนาะอ่าเป็นเตียงเด็กเนาะต่อไป H ฮอนกฮูกเนาะตัว O เป็นสระอตัว T เป็นทอทหารเนาะ H O T อ่านว่า hot หรือ ฮอท hot hot แปลว่าโอ้ตรงนี้ไงรูปภาพ ร้อนอุณหภูมิร้อนมากเลยเนาะต่อไปตัว S H เป็นชอช้างเนาะตัว O T เป็น สระอทอทหารเนาะ ก็เป็นชอท shot S H O T shot shot แปลว่ายิงเนาะอ่าคนกำลังถือปืนจะยิงเนาะ เดี๋ยวเราลองมาทำในแบบฝึกหัดเนาะ ตัว P O T ก็ได้มาจากตัว P เนาะที่เป็นพยัญชนะกับตัวสระบวกตัวสะกดเนาะก็เป็น P O T อ่านว่า pot เนาะหรือ P O T pot ตัว D บวกตัว O T ก็ได้ตัว D O T เนาะตัวนี้เราก็เติมไปนี้ ตัวนี้ก็ได้ตัว D O T เนาะตัว D ก็เป็น D O T dot dot D O T dot แปลว่าจุดเนาะ ต่อไปตัวนี้เนาะตัวนี้ตัว C บวก O T ก็ได้ตัว C O T เนาะ อ่าตัวนี้คำอ่านมันก็จะเป็น cot cot c o t cot เนาะ ต่อไปตัวนี้ ก็เป็นตัว H O T เนาะ H O T hot อ่าขาดตัวอะไรไป ขาดตัว สระอกับทอทหารเนาะ H O อทก็เป็น hot hot แปลว่าร้อนเนาะอ่าต่อไปตัวนี้เนาะ S S แทน ตัวชอช้างตัว O T ก็เป็นเสียง อท ot S H O T ก็ได้ตัว S H O T เนาะ อ่าในส่วนของภาษาไทยก็เป็นชอท shot shot แปลว่ายิงเนาะอ่า ต่อไปเป็นเสียงของ O C K เนาะ O C K ก็เป็นเสียง ock เนาะตัว L แทนตัวรอริงเนาะ ตัวนี้รวมกันเป็น L O C K ก็เป็นรออกอ่านว่า lock lock เนาะ lock ก็คือกุญแจล็อกเนาะอ่าก็คือคำกริยาเหมือนเราล็อกประตูอะไรเงี้ยเนาะอ่าต่อไปตัวนี้ คล้ายๆตัวนี้เลยเนาะแต่เปลี่ยนจากตัว L เป็นตัว R ตัว R ก็เป็นรอเรือ O C K ก็เป็นเสียง ock R O C K ก็อ่านว่า rock rock แปลว่าก้อนหินเนาะ ก็เป็น rock อ่าตัวนี้ผมเขียนคำอ่านให้เนาะตัวนี้ก็เป็น rock อ่าก็เป็น rock อย่างนี้เนาะ ก็เป็นก้อนหินแปลว่าก้อนหินเนาะ ต่อไปตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นตัว S แทนสอเสือเนาะ S O C K เนาะก็เป็นอ่านว่า sock เนาะอ่านี่ก็เป็น sock sock อย่างเงี้ยเนาะก็แปลว่าถุงเท้าเนาะ sock อ่ะต่อไปตัว B กับตัว L เนาะตัว B แทนบอใบไม้ตัว L แทนลอลิงเนาะ ตัวนี้เป็นเสียงออก เนาะ B L O C K ก็เป็น block เนาะ block ก็เป็น บ ลอค block เนาะ block ก็คือเป็นบล็อกเนาะบล็อกตรงนี้เนาะก้อนอิฐ อ่าหรือว่าบล็อกตัวต่อก็ได้เนาะ ต่อไปตัว C เป็นคอควายตัว L เป็นลอลิงเนาะ C L O C K ก็รวมกันได้แบบนี้เนาะ C L O C K ทีนี้วิธีการอ่านเนาะ ก็เป็นคอรอคอเนาะก็อ่านว่า clock clock เนาะ ตัวนี้จะมีเสียงหนักเนาะ clock เขาจะแปลว่านาฬิกาเนาะต่อไป ตัวนี้เนาะตัว S H เป็นชอช้าง O C K เป็นเสียงออกอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้น S S O C K เนาะรวมกันได้อย่างนี้เนาะทีนี้ ภาษาไทยจะอ่านว่าง่ายภาษาไทยก็จะอ่านว่าชอ อคอช็อก อ่านตามครูเนาะชออคอช็อก ช็อกแปลว่าตกใจเหมือนว่าช็อกช็อกเนาะช็อก คือคืออาการตกใจเนาะ ทีนี้เรามาทบทวนในหน้านี้เนาะ L O C K รวมกันเนาะ L บวก O C K ก็ได้ L O C K L O C ก็อ่านว่า lock เนาะ R บวก O C K ได้ตัว R O C K ก็เป็นรออคก็อ่านว่า rock อ่าตัวนี้ก็อ่านว่า rock rock แปลว่าก้อนหินเนาะ lock แปลว่ากุญแจล็อกเนาะหรือว่าล็อกประตูอะไรเงี้ยเนาะ ต่อไป ตัวนี้เนาะ S O C K เนาะ S O C K เนาะ ก็ได้รวมเป็นภาษาไทยเป็นสอค ก็เป็น sock อ่า sock แปลว่าถุงเท้าเนาะแปลว่าถุงเท้าเนาะ sock ต่อไปตัว S H บวก O C K ก็ได้ตัว S H O C K เนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็นเสียง ออกเนาะตัวชออ่า S S S ก็เป็นชอช้างเนาะ เพราะฉะนั้นชออคอเนาะ ก็อ่านเป็น shock shock S H O C K ก็เป็น shock shock ก็คืออาการช็อกตกใจเนาะต่อไป ตัว B กับตัว L เนาะตัว B แทนตัว บอใบไม้ ตัว L เป็นลอลิงเนาะ O C K เป็นออกเนาะเสียงออกเนาะเพราะฉะนั้น B L เนาะ รวมกับ O C ก็ได้ B L O C K เนาะ ภาษาไทยก็จะอ่านว่า block เนาะก็เป็นบรอค block block ก็แปลว่าอิฐบล็อกเนาะ ต่อไปตัว ซี แอล แทนตัว คอควายกับรอลิงเนาะตัว C แทนคอควายตัว L แทนรอลิง อ่าตัวนี้ขาดตัว O C K เนาะ อ่ารวมกันได้เป็น C L O C K ทีนี้ O C K ก็เป็นเสียง ock เนาะ คอรออคอก็เป็น clock เนาะ ตัวนี้ก็อ่านว่า clock clock นี่เนาะ clock ก็แปลว่านาฬิกาเนาะอ่า เนาะ อ่ะวันนี้เนาะในส่วนของ O sound เนาะตัวนี้หนูก็เขียนเนาะอย่างเช่นตัวนี้ เนาะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษเนาะก็เป็นตัว J ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นตัว O ตัวนี้ก็เป็นตัว G เนาะ รวมกันเป็น J O G ก็เป็น จอ ก jog jog แปลว่าวิ่งเนาะอันนี้ก็เป็น D ใช่ไหม อ่าแบบเมื่อกี้เนาะ D O อ่ะ G เนาะ ตัว D ก็แทนดอเด็ก ตัว O ก็เป็นออ่างเนาะตัว G ก็เป็นกอไก่เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า dog แปลว่าสุนัขเนาะ อ่าอันนี้หนูก็ลองไปเติมมาเนาะแล้วก็เข้ามาส่งเนาะตามที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนาะทีนี้เรามาทบทวนอีกทีเนาะในส่วนของ O เสียง O เนาะเป็นสระอในกรณีมีตัวสะกดนะ อ่าลองอ่านตามคุณครูก่อนเนาะจะจบละ B O B อ่านว่า bob แปลว่าผมบ๊อบ R O B rob ปล้น S O B sob สะอึกสะอื้น C O B cob แปลว่าแกนข้าวโพดเนาะ S H O C K shock แปลว่าตกใจ D O G dog สุนัข J O G jog วิ่ง jogging เนาะ F O G fog ควัน H O G hog หมูป่า F R O G frog กบ C O P cop ตำรวจ L O G log ท่อนซุง T O P top ลูกข่าง H O P hop กระโดด S O S H O P shop ร้านค้า H O T hot ร้อน P O T pot หม้อ S H O T shot ยิง D O T dot จุด S O C K sock ถุงเท้า L O C K sock อ่า L O C K lock คุณอ่าแปลว่าล็อกเนาะอ่า C O T cot เตียงอ่า C L O C K clock นาฬิกา B L O C K block ก็คืออิฐบล็อกเนาะหรือว่าบล็อกนั่นเอง R O C K rock rock แปลว่าหินเนาะอ่าก็จบไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้เนาะอ่าสำหรับวันนี้ตัว O เนาะตัว O ก็แทนสระอเนาะที่มีตัวสะกดเนาะที่เราเรียนไปวันนี้เนาะอ่ะวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับการเทียบพยัญชนะกับสระโอในวันนี้เนาะอ่าก็ขอให้ทุกคนทบทวนเนาะเนื้อหาพื้นฐานตัวนี้ให้ดีๆเนาะแล้วเราจะเป็นพื้นฐานในการที่เราจะไปเรียนในวันงานข้างหน้าเนาะก็ขอให้เราจำพยัญชนะกับสระให้ได้เนาะฝึกอ่านฝึกท่องบ่อยๆเนาะเราก็จะได้มันเองเนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง See you goodbye เนาะบ๊ายบาย